안녕
สวัสดีค่ะ PR กำไลหยกนะคะ
PR ดวงใจนะคะ
สวัสดีค่ะ PR พลอยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อเต้าหู้
PRI นะคะ
PR แชมพูค่ะ
PR อิงค่ะ
PR มินนี่ค่ะ
เทอม2แล้วเนาะพลอยก็จะย้ายไปทำรายการ Study with me ค่ะ
เป็นช่วงที่พวกเราจะมาแชร์เทคนิคในเรื่องของการเรียนค่ะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคในเรื่องของการอ่านหนังสือ หรือเทคนิคในเรื่องของการเตรียมตัวสอบ
ซึ่งพวกเราหวังว่ารายการของพวกเราจะทำให้เพื่อนๆทุกคนมีผลการเรียนที่ดีขึ้นได้นะคะ
เรา มินนี่ และก็เต้าหู้ จะมาทำรายการ Break a Leg ด้วยกันค่ะ
รายการ Break a Leg เนี่ยก็คือรายการที่ PR ทั้ง 3 คนจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ topic เดียวกันนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ภายใต้ topic หนึ่งหรือว่าอาจจะมาทำคอนเทนต์ร่วมกัน
สามารถพบกับมินนี่ได้ผ่านรายการ Break a Leg ที่จะมีคอนเทนต์สนุกสนานปังๆ มากมายมาให้ทุกคนรับชมกันค่ะ
โดยรายการเนี่ยก็จะเริ่มวันที่ 18 พฤศจิกายน ผ่านทางช่องทาง IGTV แล้วก็ผ่านทางช่องทาง YouTube ของ SW กนนั่นเองค่ะ
โครงการ Just Do It ค่ะ ซึ่งโครงการ Just Do It
เป็นรายการที่จะให้ทุกคนนะคะ ขึ้นมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนของเราค่ะ
ซึ่งเพื่อนๆทุกคนนะคะสามารถแสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆ ได้ผ่านช่องทาง Twitter โดยติด #JustDoIt ค่ะ หรือว่าใครนะคะที่อยากมาพูดคุยกับพวกเราแบบ real time นะคะ
ผ่าน Space ใน Twitter ของ SW กนค่ะทุกคนในวันที่ 20 พฤศจิกายนค่ะ ใครนะคะสนใจก็สามารถไปลงชื่อได้นะคะ ฝากรายการ Just Do It Break a Leg หรือ Study with me นะคะสามารถรับชมได้นะคะผ่าน IG แล้วก็ YouTube ของ SW กนค่ะทุกคนก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้พวกเรา SWPR และกนรุ่นที่ 41 ทุกคนด้วยนะคะ
มาดูพวกเราเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย
แล้วมาพบกับมินนี่และ PR คนอื่นๆกันนะคะ
บ๊ายบาย